สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านด่าเละเซบาสเตียนจุดพลุเซอร์ไพรส์วันเกิดดิวอริสราซัดไร้สมองมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันทำอะไรก็เป็นประเด็นตลอดสำหรับนางร้ายหน้าสวยดิวอริสราหลังจากประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่มก็มีข่าวรักๆเลิกๆให้เห็นกันตลอดแต่ช่วงนี้หลังจากที่มีปัญหากันไปสักพักหนึ่งก็กลับมาหวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่เลยทีเดียวอย่างค่ำคืนที่ผ่านมาสาวดิวก็ได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเซบาสเตียนด้วยนาฬิกาแบรนด์หรูและของขวัญอีกหลายชิ้นซึ่งราคาก็ไม่ธรรมดาด้านเซบาสเตียนก็จัดใหญ่ไม่น้อยหน้าจุดพลุชุดใหญ่สุดอลังการตระการตาอีกด้วยแต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้เมื่อพลุที่จุดคืนที่ผ่านมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่จำนวนไม่น้อยทั้งคนทั้งสัตว์ตกอกตกใจเพราะ 22 นาฬิกาเป็นเวลานอนกันแล้วแต่ก็ผวาขึ้นมาเพราะเสียงพลุงานนี้จึงเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตัวอย่างคอมเมนต์เช่นการกระทำไร้สมองมาก 22 นาฬิกาหลังคาบ้านแทบพังลูกเด็กคนป่วยหัวใจจะวายตายควย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนในหมู่บ้านตกใจกันหมดเสียงดังรบกวนชาวบ้านเกาะเกิดเวลา 22 นาฬิกาและระแวกใกล้เคียงคนเฒ่าคนแก่ตกใจตื่นมาแถวบ้านหลุดหายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมนักข่าวไม่มาสัมภาษณ์ชาวบ้านบ้างว่าเซอร์ไพรส์กันไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าความสุขบนหัวชาวบ้านมีความสุขไหมล่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ